ผลงานของคนไทยแล้วผลิตออกมาสามารถให้พี่น้องลดต้นทุน เพราะว่าราคาถูกกว่าเครื่องนอกเป็น 10 เป็น 20 เท่า
ค่าตัดผมปีกายนี่มันเบิด2 ล้านกว่าครับบัดมาเห็นตัวนี้แล้วมื้อนึงมันสิได้อยู่ประมาณ120
มาเจอ อะ
ตันล่ะมันเร็วมันคักนะครับพูดถึงนะ
มันขัด
รถหนึ่งผมคิดว่าน่าจะชั่วโมงเศษๆเนี่ยน่าจะได้ครับผม
ชั่วโมงเสร็จ หมูหมุนตุยลุยตุยลุยแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ ตัวทั้งใต้ก็จะเป็นใบพัด เอียงต่างๆแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับที่หน้าที่เป็นให้อ้อย ดันอ้อยเข้าไปเพื่อที่จะให้ผ่านมันตัด
อ้อยก็จะไหลจากสายพานบนมาครับ
ปรึด
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กระบะความจุได้500กิโล
ครึ่งตันเลยเหรอ
ต้องครับ
คือมันก็จะเปิดปรึบ
วางกองเป็นระเบียบ สำคัญหัวใจหลักของเครื่องนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันจะไม่เกิดการร่วงหล่นระหว่างการตัดเพราะระบบที่เราออกแบบได้ดีคือเก็บอ้อยให้หมดไม่ต้องร่วงสเปซสบะมา
ไปคิดจังไดไปเริ่มต้นจังไดจังมาพัฒนา
จากการคิดของผมเนี่ยผมต้องการที่จะช่วยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองซึ่งเป็นเกษตรกรผมก็เป็นเกษตรกรนะ
เอ้าเหรอฮะ
รกรากของผมเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวไร่ปลูกครับ
ปลูกอ้อยไหมครับ อ๋อแสดงว่ารู้ปัญหารู้ว่าชาวไร่อ้อยเขาขาดอะไรแล้วเราก็ คิดตัวนี้ไปเติม
คิดตัวนี้มาเพื่อให้ ทดแทนเขาเรียกว่า1คือช่วยในเรื่องเจ็ดเดี่ยว 2ลดต้นทุน
ครับ ฮะ
หลายๆเรื่องเนี่ยมันจะได้กับตัวนี้ชาวไร่เขาจะได้เหลือกำไรในการเก็บเกี่ยวมากขึ้น
ลดระยะเวลาลดต้นทุน
ใช้งานเร็วมากครับ
ใช้งานเร็ว
ครับรวดเร็ว
คุ้ม
วันหนึ่งตัดได้ 80-100 ตันต่อวัน
ปาด80 ถึงเฮ้ยมันก็ลดคนจากใช้คน 30-40 คนในการตัดเหลือแค่ประมาณกี่คนครับ
ก็คนขับ
คนขับ
คนอาจจะเดินตามเพื่อเก็บไอ้ตรงที่มันร่วงๆนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ อีกหนึ่ง
คนที่สองคนที่สามก็อาจจะมีช่วยกันตาคนคอ
หา
สามคน
จบ
จบ
ไทยพี่น้องชาวสกลครับผู้ใดที่กำลังปลูกอ้อยพี่น้องรู้ดีอยู่แล้วว่าตอนนี้บริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมนี่เพื่อนมาตั้งโรงน้ำตาลอยู่ที่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครของเราและก็เป็นอีกโอกาสสำคัญเลยที่จะเอาเครื่องนี้ไปทุ่นแรงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับจริงๆแล้วนวัตกรรมตัวนี้สามารถที่สิเฮ็ดให้คนต่างประเทศสนใจ
คือเราไม่แค่ไทยช่วยไทย
ครับ
ตอนนี้สินค้าไทยไปทั่วโลกแล้วครับ
เนาะ
ผมส่งไปทั่วโลก
อย่าบอกนะว่าไอ้เครื่องคนไทยคิดแบบนี้นี่เอาไปขายสามารถเฮ็ดให้คนต่างประเทศสนใจแล้วเอาไปใช้ได้
ตอนนี้เรามีเครื่องอย่างเงี้ยอยู่ต่างประเทศไม่น้อยกว่า100ตัว และต้องภูมิใจคือคนไทยซื้อราคานี้
ฮะ
ชาติซื้อเท่าตัว
เดี๋ยวมาเบิ่งนี้นะครับลักษณะของตัวเครื่องเพิ่นก็สิมาต่อใส่ผู้ใดมีรถแทรกเตอร์อันนี้นี่จักแรงบ่รู้ล่ะ นะครับแต่ว่าคันใหญ่ แล้วก็สามารถต่อเข้ามาเพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปเสริมไปเฮ็ดอีหยังต่างๆเลยแล้วก็เอามา ต่อใส่กับตัวรถแล้วก็เอาไปตัดได้เลยเนี่ยครับโอ้ยหมุนตุยลุยตุยลุยแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ ตัวทั้งใต้ก็จะเป็นใบพัด เอียงต่างๆแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับที่หน้าที่เป็นให้อ้อย ดันอ้อยเข้าไปเพื่อที่จะให้ผ่านมันตัด โอ้สุดยอดเลยเนี่ยนะครับ
อ้อยก็จะไหลจากสายพานบนมาครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้กระบะความจุได้500กิโล
ครึ่งตันเลยเหรอ
ต้องครับสำคัญหัวใจหลักของเครื่องนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันจะไม่เกิดการร่วงหล่นระหว่างการตัดเพราะระบบที่เราออกแบบได้ดีคือเก็บอ้อยให้หมดไม่ต้องร่วงสเปะสปะมา
แสดงว่าคนที่เขาใช้ตัดอ้อยอยู่แล้วเขาจะรู้เลยถ้าพูดคำนี้
เขาจะรู้เพราะว่า ทุกต้นคือเงิน ถูกไหมครับก็คือตัดมาให้เรียบร้อยครับเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วพอวางกระบะ
คือมันก็จะเปิดปึ๊บ
วางกองเป็นระเบียบ
รถหนึ่ง20 ตันเนี่ย20 ตันนี่ผมคิดว่าน่าจะชั่วโมงเศษๆเนี่ย
ชั่วโมงเศษ
ครับผม
แต่ก่อนนี่ต้องเบิดมือเลยล่ะ
พูดถึงตัดนะแต่เวลาจะคีบจะตัดใบนี่ก็
อีกส่วนหนึ่งอันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่มันต้องเห็นอยู่แล้ว
ครับ
แม่นบอ
ครับ
โอ้นี่คือมันสิหนึ่งรวดเร็วขึ้นสองลดคนงานลง
ครับ
แม่นบอล่ะกะมันก็สิใช้เทคโนโลยีอย่างต่างๆซื้อว่าแนวใดล่ะครับผมฟังพี่
ครับผม
ซื้อว่าอย่างครับ
ชื่อวีรศักดิ์ครับ
วีรศักดิ์
ครับผม
เห็ดไรอ้อยบอกคุณพี่
เห็ดอ้อยครับหลาย
จักไร
1,050 ไร่ครับ
โอ้ยย่างเมือก่อนบัดนี้1,050 ไร่
ครับผม
ปาดที่โทษก็คือใหญ่ไปแล้วแต่เขาสิได้มองใด
เมียนครับเมียน
บ่เบิ่งเครื่องแล้ว เป็นแต่เอาไปใช้ได้
โอ้คักนะครับมาเห็นได้ผลนะครับนี่
ฮะ
เพราะว่าค่าตัดผมปีกายนี่มันเบิด2 ล้าน2 ล้านกว่าครับ
ปาดที่โถค่าตัดเจ้านั่นน่ะ2 ล้าน
ลำน้อยเขาก็นับไปนับนะครับครับแบบนี้ก็เจ้าก็นับ
บ่โอ๊ตนะเป็นลำที่บอกว่าหมัดหนึ่งมันต้องมีจัก
10 ลำ
10 ลำ
ครับ
อันนี้ก็นับเป็นหนึ่งแล้วนี่
เมียนครับ
1 2
อันนี้ก็3ครับ
เขาก็ต้องได้จ่ายเขา
เมียนครับเมียน
โอ้แล้ว
มันมาเห็นตัวนี้แล้ว
เอาเว้าปันฟังดูพอใจแบบใดจังได
อันนี้บอดหนึ่งมันเร็วครับ
เร็วละ
ตัดมือนึงมันสิได้อยู่ประมาณ เกือบ3 พ่วงนะครับตัดตัวนี้นะตัดมือนึง3 พ่วงก็เอาก็ประหยัดลงหลายตึบนะครับเมียนพ่วงนึงก็ตก40 ตัน ก็3 พ่วงก็120 ตันละมันก็สิออกทัน
มักมองใดมันที่สุดเอา
มักความเร็วครับมันเร็วมันคักนะครับพูดถึงนะ
มันคักมัน
เพราะอยากซื้อก็แต่ปีกายนี่ครับ
เอาคือมาซื้อซะนะ
บ้านนี้คือผมยั่นเขาติใบนะครับพูดถึงนะ
โอ้
ติใบอยู่ในอันนี้
โอ้
พอมาเบิ่งกับเจ้าสาธิตแล้วก็เลยบ่ได้คิดอย่างมากมายเช่าปีนี้ปีหน้าก็ซื้อเอง
แม่นบ่
ครับผม
เซาลองเบิ่งซะก่อนเนาะ
จะบอกเคล็ดลับ ว่าเครื่องนี้เวลาเขาจะซื้อยังไงดูเครื่องจักรเห็นแบบนี้ในตลาดยังไม่รู้ยี่ห้ออะไร
ครับ
ครับยังไม่สนใจว่า Chang Tractor หรือเปล่านะครับให้ไปดูก่อนเลยว่าเครื่องเหล่านั้นเนี่ยมองตามจุดครับบาโลมเชื่อมติดไหม คือบาง
ทำไมต้องดูตรงเชื่อมติดไหม
สังเกตไหมครับนี่ครับของเราจะไม่เชื่อมติดเป็นชิ้นๆนะครับสามารถปรับได้เอายกตัวอย่างสมมุติว่าลูกค้าไปดูแบบที่เชื่อมติดมาเลย เวลาจะซ่อมยังไงครับ มันซ่อมไม่ได้นะชิ้นนี้เสียก็กลายเป็นว่าต้องรื้อทั้งชุดทำใหม่
เอาบางคนเขาก็จะไปบอกว่าเอาเชื่อมติดไม่แข็งแรงนะบ่าวโลมันแข็งแรงกว่าอย่างงู้นอย่างนี้
มันขึ้นกับการออกแบบเฮียออกแบบมาแล้วว่าตรงนี้ครับระบบการบาดตรงนี้จะรับได้แข็งแรงมากจุดที่2เวลาดูความสำคัญตรงนี้สายพานจะแน่นแบบนี้เลยครับของเรา
อุ้ยอันนี้มันทำมาจากอะไรยังไงครับนี่มันแน่นจังเลย
อย่างหนาเลยครับตัวนี้ก็คือ12มิลลิเมตรจะแข็งแรงมาก
มันตัดยังไงครับ
การตัดคือด้านล่างตัวนี้คือ
เรื่องนี่ไง
ใบมีดเห็นไหมครับตัวนี้คือตัวใบมีดนะครับใบมีดตัวนี้เหมือนใบรถตัดใหญ่ที่เฮียบอกตะกี้10
ครับ
กว่าล้านนะครับ
ครับ
เราใช้แบบเดียวกันหาซื้อง่ายราคาแค่ 100-200ประหยัดมาก
ฮะ เหรอ
อ้อยจะวิ่งจากตัวนี้ครับวิ่งเข้าตัวนี้วิ่งขึ้นลำ
ตรงนี้เหมือนตัวผมนี่ขึ้นลำตรงนี้ปรื๊ดขึ้นไป
มันก็จะวิ่งขึ้นไปแล้วก็ลงกระบะถ้าไปเจอหิน
โอ้
จะทำยังไงเรามีระบบ slip clutch
สลิปคลัตช์คือ
มันเหมือนมีคลัตช์แผ่นคลัตช์ในเพลาเนี่ยครับก็คือพอฟันไปเจอหินแป้งเนี่ยระบบจะตัดอัตโนมัติ
แป้ง อ๋อหมายถึงว่าจะตัดการ
การหมุนของใบมีดเลย
หมุนใบมีดแล้วก็
มันก็จะไม่พัง
อุ้ย
ระบบเนี้ยทำไมมันทนมากอันนี้คือหัวเกียร์ด้านนี้คือรถแทรกเตอร์ต่อเชื่อมมาใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คือรถแทรกเตอร์อยู่ตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็จะต่อด้วยเพลา PTO ต่อผสมกันเป็นต้นกำลังให้ตัวนี้หาหัวเกียร์ตัวนี้อันนี้เราใช้เป็นแบบเพลาตรง เพลาตรงเหมือนรถยนต์
มันดียังไง
มันไม่หักไม่เสียในขณะตัดอ้อยครับเพราะแต่ก่อนจะใช้เป็นโซ่เป็นระบบอื่นบ้าง
อ๋อเหรอ
เนี่ยคือเนี่ยถ้าพี่น้องได้เพลาตัวนี้ไป มันก็จะทนตลอด 6-7 ปีไหม
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วอย่าลืมว่าการตัดอ้อยเรามีเวลาแค่ 3-4 เดือนใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าท่านมารัวเสียซ่อมตัวนี้ครับท่านส่งอ้อยไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นคือผมบอกอันนี้เป็นเคล็ดลับที่เราบอก
ครับ
ไปยังเกษตรกรพี่น้องเวลาเลือกตัวนี้
คือถ้าเราก็ไม่ได้บอกว่าต้องใช้ยี่ห้อเรานะแต่ว่าวิธีการเลือก
ถูกต้อง
แต่ถ้าเลือกไม่ได้ถ้าไม่มีมาเอา
ก็ Chang Tractor
Chang Tractor
เท่านั้น
<laughs> ผมซื้อไปแล้วไปว่าอยากสิตัดอ้อยแล้วไปสิเอาไปตัดเล่นๆแบบบนม้วนอยากตัดรถแทรกเตอร์ต้องกี่แรงต้องอะไรยังไงครับ
คนรวยเนาะ รุ่นเล็กที่สุดของเรา45แรงขึ้นไป
โอ้
แต่วันนี้ที่บ่าวโรมเห็นตัวนี้รุ่นใหญ่ก็คือ70แรงขึ้นไป
ตัวนี้ต้อง70แรงขึ้นไป
70 แรงถึง120แรงได้สบายๆ
สบาย
พี่น้องมีรถเล็กไม่ต้องซื้อครับเรามีรุ่นเล็กให้ด้วย
อ้าวเหรอ
แต่บังเอิญวันนี้ที่โรงงานสั่งทั้งหมดเป็นรุ่นใหญ่
โอ้ตัวนี้รุ่นใหญ่แล้ว
เพราะฉะนั้นคือรุ่นเล็กก็ราคาย่อมเยาไปอีก 200,000 กว่าบาทก็ใช้งานได้แล้ว
ก็ ถอยรถมา
เหมือนกันสูงเหมือนกันครับ
ปึ๊กเลย
ได้เลยได้เลย
มีอุปกรณ์
มีทุกอย่างครบ
ถ้าผมทำไม่เป็น
ไม่ต้องวุ่นวายเลยครับทีมงานเราผมไปสอนด้วยติดตั้งด้วยผมฝากช่วงท้ายได้ไหม
เอา ว่า
คือผมที่ผมจะฝากก็คือพี่น้องเกษตรกรครับชอบโดนหลอกตรงที่ว่าก็คือเครื่องจักรพวกนี้มันเหมือนสมัยก่อนเราโดนกดก็คือว่าถ้าจะสั่งจากเครื่องจักรผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เราก็ต้องเอาเงินไปวางกองไว้เขาถึงจะทำให้ ของ Chang Tractor หนึ่งนะครับไม่ต้องเอาเงินไปวาง
เอา
ส่งเครื่องไว้เห็นก่อนค่อยจ่ายเงินอันที่สองเรารับประกันให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนตัดไม่ได้แบบที่ผมบอกนะ ผมคืนเงิน 100%
เลยนะ
เลยครับ
เดี๋ยวผมจะไปดู
อันนี้บันทึกถือว่าบอกเราเป็นพยานให้
ใช่
พี่น้องเกษตรกรจังหวัดสกลนครนะครับถ้าเกิดกรณีเครื่องตัดยี่ห้อ Chang Tractor ตัดไม่ได้อย่างที่ผมบอกโทรบอกเลยบอกบ่าวโรมฟ้องบ่าวโรมเลยถ้าไม่จริงออกข่าวเลยครับ
เดี๋ยวผมโทรหาพี่ต้อมทันที
นี่เรื่องจริงก็คือรับประกันมาทุกขวดเนี่ยเรารับกันสังเกตไหมครับมีเพจรับรองอย่างนี้
อุ้ยนี่เหรอ
ใช่ครับเราจะมีรหัสบอกเลยว่าเป็นรุ่นไหน serial อะไรซื้อวันไหน
ครับ
เรารับประกันให้ครบถ้วน
โอ้โห
ในสกลนครเนี่ยผมว่าลองเช็คลูกค้าเก่าๆเราก็ได้ครับใช้มา 5-6 ปีเนี่ยถามซิว่าวันนี้ยังอยู่ไหมอยากให้บ่าวลงไปคุยกันด้วยครับว่ายังเป็นยังไงการดูแลจริงไหมโทรไปเรามาไหมมีคิดเงินไหมผมไม่เคยคิดเงินลูกค้า
รู้สึกแบบภูมิใจว่าคนไทยด้วยกันช่วยคนไทยด้วยกันลดต้นทุนลดการเรียกว่าอะไรต่างๆ มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว ขอบคุณเฮียนะครับผม